ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับสิ่งที่หลายท่านรอคอยความสวยงามบนผืนผ้า นะครับลงสู่ การเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับจากวัฒนธรรมไทยทรงดำความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ นะครับเราได้นำลงมาเรียงร้อยให้เกิดความสวยงามนะครับให้ทันยุคทันสมัย นะครับในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนับเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านรับชม การนำเสนอผลงานการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าทอไทยทรงดำจากนางแบบของเราขอเรียนเชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะครับอ้อนวอนอยู่นานนะครับกับพี่อ้อยนะครับนางสาวอรไทยเรืองพรชัยนะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลกงนะครับเป็นผู้ประสานงานโครงการ กับอบต.กงแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ สำหรับรูปแบบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับเราก็จะให้เป็นในลักษณะของ ธรรมะทแมงนะครับในการลงพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับโดยยังคงความเป็นไทยทรงดำอยู่นะครับด้วยลวดลายผ้าปักผ้าเย็บนะครับของทอไทยทรงดำนะครับ ผู้แสดงแบบท่านต่อมาครับนางสาวปรารถนาจันคำน้องปายนะครับ ครูจากโรงเรียนเทศบาลวัดคลองโพอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ของเราด้วยนะครับสำหรับ รูปแบบการออกแบบนะครับเหมาะสำหรับการเป็นสาวออฟฟิศในยุคปัจจุบันนะครับสามารถที่จะ ใส่สวมใส่ในการทำงานได้ นะครับน้อง ขอโทษทีครับ น้องพิมพี่นะครับนางสาวระวีวรรณ วิรัชกุลปีหนึ่งนะครับอาจารย์ทุกท่านครับขออภัยที นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชานาฏศิลป์นะครับ ครับและน้องปายนะครับนางสาวปรารถนาจันคำนะครับ ปัจจุบันเป็นครูสาขาวิชานาฏศิลป์นะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดคลองโพครับ เป็นศิษย์เก่าของราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับคณะครุศาสตร์สาขาวิชานาฏศิลป์นะครับนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถสวมใส่ในการทำงานหรือจะออกงานนะครับราตรีงานเลี้ยงนะครับก็ดูทันสมัยได้เช่นเดียวกันนะครับ มี นะฮะ แล้วก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำนะครับด้วยเน้นดำแดงนะครับ ผู้แสดงแบบขั้นต่อมาครับน้องพลอยลินครับนางสาวพลอยไพลินเสนะนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ชั้นปีที่หนึ่งครับ มาในลักษณะชุดที่เป็นสาวเปรี้ยวนะครับ วัยรุ่นนะครับ ดูไม่ล้าสมัยนะครับนะกับยุคเหมาะกับยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสวยงามนะครับ ท่านที่จะเอฟชุดนี้นะครับช่วยพิจารณานิดนึงนะฮะเราสามารถขยายโซ่ได้นะครับโซ่ขยายได้นะฮะท่านต้องการยาวขนาดไหน <laughs> นะฮะ และนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราอีกหนึ่งท่านครับพี่เกตครับนางเกศินีมั่นปานครับหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลกงนะครับ ให้เกียรติร่วมเดินแบบนะครับผ้าทอไทยทรงดำของเราในวันนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถสวมใส่ได้หลายโอกาสนะครับเพียงแค่อาจจะต้องมีสูทมาสวมทับก็สามารถใส่ไปทำงานได้ลงพื้นที่ได้นะครับหรือถ้าถอดสูทออกเหมือนที่พี่ นางแบบแสดงอยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะไปร่วมงานนะครับราตรีได้เลยนะครับ นี่คือความสวยงามความมีเสน่ห์ของผ้าทอไทยทรงดำนะครับ ผู้แสดงแบบท่านต่อมาครับน้องข้าวหอมครับนางสาวณัฐนารีตันดีนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ เป็นชุดสาวออฟฟิศอีกหนึ่งชุดนะครับที่สวยงามทีเดียวนะครับ ทันสมัยแปลกตานะครับแต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของไทยทรงดำ นะครับ F ได้นะครับท่านอาจารย์จุครับ <laughs> F ได้เลยนะครับ <laughs> ทางบ้านป้อมถ้าสนใจก็ เอฟ ได้นะครับ เรายังคงมีแพทเทิร์นไว้ตัดเย็บให้อยู่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าท่านสนใจสั่งจองได้เลยเราก็จะตัดให้ตามไซส์ตามขนาดของตัวท่านนะครับ และวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับเป็นอย่างมากเลยในการร่วมแสดงแบบผ้าทอไทยทรงดำวันนี้นะครับน้องอามีน่านะครับอามีน่าเขียวแท้นางสาวอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ออกแบบตัดเย็บนะครับโดยคุณส้มโอนะครับร้านตัดเย็บจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ของเราด้วยนะครับสวยเก๋ทันสมัยนะครับเพียงแค่เรานำสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำนะครับผู้แสดงแบบท่านต่อมาครับน้องป๊อปครับนางสาวสุกัญญาบุญเกตปัจจุบันนะครับเป็นครูโรงเรียนลับแลพิทยาคมนะครับเป็นศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับชุดเรียบง่ายแต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นไทยทรงดำจากลวดลายสีผ้านะครับและนอกจากนั้นยังดูเก๋ๆด้วยทรงผมนะครับสามารถสวมใส่เป็นชุดราตรีได้นะครับแต่ก็คงจะ <laughs> ถ้าไปทำงานต้องต้องต้องสั้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับและชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับแสดงแบบโดยน้องบุ๋มบิ๋มครับอาทิตินันโพจวงนักศึกษาศิษย์เก่านะครับสาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับอดีตดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์แล้วก็เป็นธิดาปราสาทข้าวอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับชุดราตรีสวยๆนะครับด้วยลวดลายของผ้าทอไทยทรงดำไม่ทิ้งความเป็นไทยทรงดำถึงแม้ว่าจะดูทันสมัยดู ทันยุคทันเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับก็ยังคงไว้ซึ่งลวดลายของความเป็นอัตลักษณ์ของไทยทรงดำ ขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านให้กับผู้แสดงแบบชุด จากผ้าทอไทยทรงดำของเรานะครับทั้งเก้าท่านเก้าแบบเก้าชุดด้วยกันนะครับสวยงามนะครับมีทั้งชุดลำลองนะครับสามารถลงพื้นที่ได้นะครับชุดสาวออฟฟิศสาวทำงานนะครับ ชุดราตรี ชุดรา ถอดเลย ชุด ชุดราตรีสามารถใส่สวมใส่ไปงานตอนกลางคืนได้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบอีกครั้งหนึ่งครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับนางแบบของเรานะครับหน้าเวทีเลยครับเรียนเชิญครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพร่วมกับ ผู้แสดงแบบและก็นักแสดงนะครับเป็นทีละเซตทีละเซตนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพัฒนาการอำเภอกงไกรราชนะครับ ขอโทษที เมื่อกี้มองหานักแสดงไม่เจอ หรือแม้แต่ชุดชุดนักแสดงของเราก็สวยงามสามารถใส่ทำงานได้นะครับนะฮะก็ประยุกต์ไปนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านนายอำเภอยืนเป็นเกียรติก่อนนะครับเรียนเชิญนะครับท่านคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยสุโขทัยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะครับร่วมถ่ายรูปถ่ายภาพกับ ท่านนายอำเภอนะครับ เราต้องเป็นอาจารย์ไหม เราเป็นอาจารย์ใช่ไหม ครับขอขอบพระคุณท่านคณาจารย์จากสถาบันการศึกษานะครับที่ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นเกียรตินะครับและช่วงต่อไปนะครับรบกวนท่านนายอำเภอยืนรออีกแป๊บหนึ่งครับเรียนเชิญท่านสมาชิกนะครับของอบต.กงนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับร่วมถ่ายภาพกับท่านนายอำเภอครับเชิญเลยครับเชิญป้าป้าเชิญเลยครับ <laughs> กลุ่มเกษตรเลยครับเชิญเลยครับ นะครับ ทอนตรงนู้นด้วย แม่แม่ถ่ายรูป เชิญเลยครับทุกท่านเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับทุกท่านครับ เดี๋ยวไม่ครบหมู่ ให้ครบหมู่ครับ ยูดีเตรียมนะทุกคนมาถ่ายรูปเดี๋ยวพร้อมกับมันป้อมเลย ทีเดียว ครับและต่อไปครับขอเรียนเชิญแขกที่มาร่วมงานของเราจาก ยู ที บ้านป้อมครับเชิญร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรตินะครับในงานแป๊บหนึ่งครับนะฮะ รบกวนท่านนายอำเภออีกอีกสองชุดครับครับท่านครับ <laughs> อีกสองชุดครับ อืม เอ่อตัวแทนบึงทับแรดมามาก็ได้นะครับตัวแทนบึงทับแรดครับเชิญครับ <laughs> เป็นคนบึงทับแรดไปแล้วครับท่านอาจารย์ชลายุทธของเรานะ ครับแล้วก็ท้ายสุดครับเรียนเชิญนะครับน้องๆ U ทู T เจ้าภาพครับกงไกรลาศครับอบต.กงครับน้องๆ U ทู T อบต.กงครับ เชิญเลยครับ อยู่นิ่งก่อน อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับผู้ดูแลรับผิดชอบในโครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลกงนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์นะครับท่านนายอำเภอกงไกรลาศนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเครือข่าย U ทู T ทั้งจากบึงทับแรดแล้วก็บ้านป้อมคีรีมาศนะครับคณาจารย์จากสถาบันการศึกษาทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยสุโขทัยนะครับ จากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ ลืมไปอีกท่านหนึ่งนะครับจาก สาขาวิชา การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เราคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกันในโครงการระยะที่สองนะครับถ้าอวยังมีโครงการนี้ต่ออยู่เราก็จะสานต่อในเรื่องของผ้าทอไทยทรงดำนะครับขอบคุณน้องๆนางแบบนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงแบบผ้าทอไทยทรงดำในวันนี้ขอบคุณช่างฝีมือนะครับออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นจากทางร้านของคุณส้มโอนะครับสุทธิพงษ์ต้นด้วงนะครับจากร้าน Over Smile ใช่ไหมฮะนะครับจากอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะครับที่บ้านน้ำเรื่องนะฮะอีกท่านหนึ่งที่เราได้ให้ความขอความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับในจำนวนนี้นะกว่าครึ่งหนึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาสาขาวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับก็ สำเร็จเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่ร่วมกิจกรรมนะครับขอบพระคุณไปยังทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้ความช่วยเหลือนะครับประสานงานนะครับต่างๆนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีครับ